ขนมไม่เอาเร็ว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  เอ็ดออฟ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมาน
โน่นรุ่นเลยครับ
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่
โชว์ใกล้ๆเลยตัวใหญ่มากเลย
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ได้ไหมมันว่าช่าง
แจ๋ว โอ้ยขัดต้องโทษ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมาน
โอ้ยยังโหดนะกินเลย
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย
โหด
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ
ได้เรียบร้อย
มาเป็นแฟนกับไอ้ได้ไหมสิให้คุยน้องคอกเด้อ
โดนพี่โดนแล้วโดนละ โหมเลยโหมพอดีเลยตัว
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
ไปนี่แหละวันนี้วันเกิด
เดือนครับ
ยอดครับ
อืม
การนี่สมความร่ำรวยจริง
หากินหมาต้องอย่างนี้
เอ้ยยอด
ไม่งั้นเขาไม่ใส่นอนหนูให้นะ
เอาเหรอ ดีเขาไม่ตัดออก
โอ้
มาเปล่า
โอ้กินดีจังวะ อะไรวะ
เอาขาเตะเลย
ตัวใหญ่วะเจอตัวเองไหม
นี่เขาเรา
ตลอด
วันนี้เราเจอกันที่บ่อสุขอาภารัฐนะครับ หนองเสือคลอง7เป็นบ่อเหมานะคันละ200 บาท 11 โมงแล้วเนี่ยผมเพิ่งได้ลงเบ็ด ผมเข้าหมายมากับ เราแล้วก็เจ๊หน่อยกำลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชียนตำหมกหุงเนี่ย พร้อมกับ ยำมะม่วง ก็รอดูครับวันนี้เราอยู่ที่ซุ้ม100มารอดูเราจะรอดแห้วไหม พรุ่งนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
มันให้อาหารปลากิน
ฟ้า เธอสวยดังเทพธิดาส่วนเรานั้นเป็นซาตาน หากเธอเป็นดาวบนฟ้าจะดึงลงมาต้องดมกาวใช่ไหม แต่คงต้องลองดูสักที ลดตอนไอ้แน่ผู้สาวไอ้บ่ได้ว่า จีบผู้สาวบ่เป็นก็เห็นใจอายแน่ ถึงแม้
อะไรพี่ ดึงเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย
ใช่ดึงเข้าไป เฮ้ย โอ้โห มีตัว มีตัวไรวิมาแล้ว มีตัวมีตัว เจ๊เอาสวิงไหม มาอย่าย่อนสาย
แล้วเอาเยอะเลยเหรอ อู้ตัวใหญ่อยู่
ได้แล้วเว้ย ใครถูกเจ๊
เดี๋ยวดู
ได้แล้วครับได้แล้วในที่สุดเราก็มี
เอาทำไมเจอ๋อใจ โทษตัวใส่
อยู่
ของเจแพทมันหอด
มาถ่ายเจ้าของ นี่มาแล้วพี่เรา นี่ได้จะได้
เอาใส่หลับปลดจะไหน
เดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้
ของเจโทษค่ะ
นี่ครับ จุบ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 เลยนี่ ผงชูรส
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
เอ๊ะทำไมลอกไม่ดังวะพี่
ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ตัวใหญ่อยู่
ลอกไม่ดังอ่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ตัว แกไม่ยิ้มไม่โยนไกลนะ
โดนแล้วเหรอ
สวิงสวิงสวิง
เดี๋ยว
เทียน
ตะเพียนนะพี่
เทียน
สวิงไหม เอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหไซส์สวยครับ
เดี๋ยวดิ
เทียนครับ
ไม่ชัด อะไรเทียน
นะ ออกเลย
ตัวสวย
สวยมากเลย ในที่สุดก็มาถึงครับ
โอเค นี่
เยี่ยมครับผม ขี้หรือไข่วะเนี่ย
สวยสวย เกล็ดก็สวย
ลำพี่ลำ ไม่เอาละครับ
ไม่แห้วแล้ว ตัวนี้มีมูลค่า400 จุ๊บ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 
โอ้
ยอ
โอ้ย อ่ะ จ้ะ
เออนั่นนะโชว์เลย
นี่ครับผม
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายตั้งกล้องปิด ตั้งแต่ตอนไหนไม่ได้บันทึก <laughs> เพิ่งมารู้ว่าตอนสาย ปลาจีนครับเข้า อ้าวหลุดที่ฝั่งพอดีเลย <laughs> เกือบไม่ได้กิน ไป
เอาไปโชว์หน่อยดิ โชว์กล้องครับโชว์กล้องครับโน่นนี่เลยครับ
โชว์ใกล้ๆเลยตัวใหญ่มากเลย <laughs> แจ๋ว
ยึดมือตอนไทยตลอด เดี๋ยวให้มันมา
ดีใจได้ปลาตะเพียนครับกดปิดกล้องไม่ได้บันทึกปลาจีนเข้า
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ตัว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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวสวิงอยู่ไหน สวิงอยู่ไหน
ส่วนน้อย
ฮะ
พี่บิง
ตัวใหญ่เกิน
โอ้สวยสวยครับสวยได้แล้วครับ
เข้ารัวๆครับช่วงนี้
สุดยอดครับสุดยอด
หนึ่งสอง เอวรัวๆครับ
โอ้ย ไปไหน
ไปหาเบิ้งป่าดิ ตัวนี้แค่นี้มันดึงแรงอย่างวะ
งงเลยทีนี้
ปลาไซส์แค่นี้จิ้มแรงๆดึงแรงมากเลย อ้าวเฮ้ยไม่อยากเข้าไงวะ ไปรวมกับพวกสิ
ว่ามันดี เขามันนั่น
นั่งอารมณ์เสีย
หลายโตอยู่นะ
ตัวใหญ่นี่ ที่ตก
ปลามันนอกน้ำหลายตัวโตพี่ใจ พูดว่ามันบอกไอ้คุณตัวหนึ่งหู
โอ้ยขาต้อง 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 โชคดีวะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เร็ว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 ได้ปะต้องเอาหน้าต่างก่อน
อีกไหม
มาแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวมันกี่คันแล้วเนี่ย
สองคันที่ไหนคันที่ดูไง ชอบเต็มเลยขา ขาตั้งกู
มีช็อตเด็ดให้ด้วยแล้วครับ
นอกจากลุงก็มีแล้ว ปล่อยไก่ไม่ได้มีแค่ลุงนะ
โอ้โอ้โอ้
โอเคอย่างนั้นนะ
พอล่าสุดพากันไป มึงยิ่งไปพร้อมเนาะไอ้หน้ากับไปสักพักนึงโทรเอิญไอ้จีไอ้จีมาปั๊บตังวงเลยไปสาวไทยเลย อันนั้นทัวบ่มากกับมาเล่นโดยเฉพาะ
คนมักเลยเนาะ
ลองน้ำจริงว่ะ
โทรศัพท์กู ทิ้งอีกแล้ว
ทิ้งหมดเลยเราเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยทีไม่เพี้ยงลงน้ำ
ลุก
ฮะ โอ้ย
กินแรงอยู่นะ
จะได้ ฉีกปะเนี่ย ฉีกแน่เลยตัวใหญ่
โอ้โหเบ็ดง้าง
ฮะ
โอ้ย
เออว่ะตัว
เบ็ดง้างครับ โอ้โห
จะได้
น่าจะตัวใหญ่อ่ะ
ดูมันง้างขนาดนี้ โอ้โห ตาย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 
จะกินเบ็ดผมมั้งวะ
แล้วกินอีกคันเดียวเลย
เออ
เขาวาง3 คันนะไม่กินเลยนะ
แล้วเข้าอยู่คันเดียวเนี่ย คันนี้ก็ตีกว่าข้างกันนะ โอ้ เบ็ดง้างเลย เบ็ดใหม่ก่อน
ตัวไว้ถ่ายเบื้องหลังจังเลยวะ
เดี๋ยวไม่คิดเลยว่าถ้ามันจะถลายแล้วจุ๋มเรียบร้อย
มันวางไม่ทันไง
เนี่ย
ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่งเราจะเอาเบื้องหลังไปลง
นี่แกสไลด์
โอ้เป็นแบบตีลังกาเว้ย
เออเบ็ด
นี่เลยคามือเลยนี่ แย่งกับมือเลย
กระดูกก็มี โอ้ยยังโหดเลยกินเลย
ก็แต่ละไปกูก็ตกใจ
โคตรโหดเลย เดี๋ยวนะเตียน
ตัวใหญ่ว่ะ ไม่เท่าไหร่ <laughs> แต่มันแรงจังวะ ตัวแค่เนี้ย ที่ส่งน้อยเหมือนเดิม
ไม่ต้องอยู่นะ
ไม่ต้องนะ
หมานอยู่อันเดียวนี่
แน่นอนจริง
กูไม่น้อยนะตัวนี้
ตัวแค่นี้ อวดตับเลย โอ้ย
จะกินแรงนะ
แต่ครึ่งปีเลย
เออ
เอาเยอะ นี่ไงปลาหย่อนแล้วนะ
ไม่
ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันเข้าจริงเหรอพี่
ตะเพียน
นี่เห็นไหม
แน่นอนจริง
ตะเพียนตะเพียน เข้ารัวๆเลยตอนนี้
เออ
ฉุดไม่อยู่ครับ เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ครับตอนนี้
สุดจัด
จานแน่นอนจริงจ้ะ
โอ้ตอนนี้เพิ่งลงยังไม่เก็บสายเลยดิพูดอ่ะ
ตอนนี้เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะครับ
โอ้ยมันใหญ่ไป เอาเล็กๆเอง เข้ามาเล็ก
กลัวอย่างเดียวพี่กลัวเหยื่อหมด <laughs> ตอดหมดเลย
ผมรู้ว่าอยู่ โอ้ยเหรียญเลยดีกว่า
เอ้ยได้เรียบร้อย โดนพี่โดนละโดนละ งมเลยโหพอดีเลยตัวพอดีเลยมันลงมาเลย <laughs> เออจังหวะพอดีเลยอ่ะ
เออไม่ได้โยนโทรศัพท์
มากันหมด
จะวิ่งไหมพี่
ได้ไหม
มีถูกน้อยอีกแล้ว
โอ้ไซส์สวย
น้อยนะ
นะ
โอ้ยแรงมากเลยหนึ่งสองหนึ่ง
รอยอ
ปึ๊บ
โอ้โหไซส์สวยครับ
โอ้
มาอีกแล้ว แผลเต็มปากเลยเว้ย ที่แต่แผล
ได้สวยนะ
ไม่จะเปลี่ยนเหยื่อใช่ไหม
มีแต่คน
โอ้โหพี่ใจเย็นแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย งัดเลย
เดี๋ยว ตัวใหญ่ว่ะอุ้ยหมุนซ้ายพี่
หมุนซ้าย
พี่ใจไปด้วยกัน
เอาละ
เอาตัว
หมุนมาเลย มีตกน้อยบ่ ตัวเท่ากัน
เล็กกว่านิดนึง
ยกลอย เยอะมากเลยไซส์นี้
โชว์กล้องหน่อย อ๋อดิ้นดีจริงแรงดีมาก
ใจกำลังดีครับ
โอ้พรุ่งนี้ ตอน ตัว โอ้
เรียบร้อยพี่
เก่งถามว่าพรุ่งนี้จะไปช่วยทำทอดกล้วยร้านตุ๊กตา ถามว่าจะไปด้วยไหม
ไงล่ะพรุ่งนี้วันเกิด
ตะเพียนครับ
ยอดครับ
อืม
การนี่สมคำล่ำลือจริง
หากินหมานต้องอย่างนี้
เอ้ยยอด
<laughs> ไม่งั้นเขาไม่ใส่นอนหนูให้นะ
เอาเหรอ นี่เขาไม่ตัดออก
โอ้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 
มาแล้วเปล่า โอ้ดีจัง
อะไรวะ
เอาขาเตะเลย
รู้สึกเลยปลาเข้าอยู่ตรงนี้นะกองปักเลย
ทำท่าเตะเตะขา
ว่า
แรง
เอาบ่ เดี๋ยวดูก่อน ได้อยู่นะ สุดยอดครับอาจารย์
หนึ่งสองสาม
รุด
โอ้โห
โอ้เหยียบหักซะรอบเบ็ด
เขียบผม สวยสวย
ยอด
หนึ่งสอง โอเค
ของคัดสอดที่เก่าอ่ะ
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่จริงน่ะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ไซส์นี้ได้นะทั้งหมดเลยเนี่ยโคตรสวยเลย โอ้โอ้โอ้
แต่
เอาปากกรอบกรอบ
แต่ตัวแรกใหญ่ตัวแรกใหญ่จริง
อืม
เริ่มเลย
ใช่ตัวแรกก็ใหญ่ ห่างยาวดีกู เดี๋ยวได้แค่เดียวเนี่ย
เมื่อกี้มันเตะสวน
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วตัว มีตกไหม
เพียนใหญ่
ตะเพียน
เออว่ะทำไมได้ตะเพียน
ปลามันเข้า
ของสวิงหน่อยตะเพียน
สวิงครับสวิง
สวิงครับ เพียนใหญ่ครับ เนี่ย ยำ
ใหญ่อีกแล้วตะเพียนใหญ่อีกแล้ว
เพียนตะเพียน นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยตะเพียนปลาส้มกำลังดี
โอ้ เอา สอง
นี่ครับ ตะเพียนใหญ่ครับ จุ๊บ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 เลย
ดีนะพี่วับมันยังได้ตัวใหญ่ก่อนหน้านั้นถ้าไม่งั้นมันก็หงอย
ไม่น่าเชื่อนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เมื่อเช้านึกว่าจะไม่ได้ตัว กินข้าวเที่ยงยังไม่ได้ปลาเลย
อย่างเหี้ยวนี่แล้วเออเนาะ
อือหืออื้อหือ เชื่อไหม
อะไร
ตัวใหญ่วะตัวเองไหม
ของใหญ่ของใหญ่
นี่ไง
นี่เยอะสำหรับกู
ตลอดเขา
ตลอด
ใหญ่ไหม
กินแรงจริงวะไซนี้
มึงหลอกกูคุณหลอกดาว เรื่องแค่วะนะ โอ้มันเป็นตัวใหญ่ โทรศัพท์กูก็จะจิ้ม มันตัวป่า โอ้ย
ฮะ
มันหลอกหลอก
กินแรงแท้
หนึ่งสองเอ้าได้ไม่เม็ดแบตเบิดบ่
เบิดตั้งแต่
โอ้ย
หนึ่งสองดับเลย เรียวจัดกู
เบิด หนึ่งสองสามแบบบนวันนี้เนี่ย หาหมูฝ่ายว่าพอ
ไปเก็บเลยไหม
เก็บเลยก็ได้ แสงสุดท้าย
วันหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากัน
สัญญาณสุดท้าย เก็บ แยกเก็บของเขา
เบิดกูย่างแบตเบิด นี่กับเบิด
ได้ตัวที่น้อย
วันนี้ก็ได้3ตัวอยู่วันนี้ไอโชว์3ตัวอยู่ ส่งแบตเลย อ่ะดูผลงานรวมครับ
อืม
นี่ครับงานรวม
สุดยอด
ยอดโอ้ สุดยอดครับ ผลงานรวมวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ปลาเข้าช่วงบ่าย ช่วงเช้านี้นั่งเงียบเลย แต่ช่วงบ่ายนี้ได้เรื่องแบบโอ้โห งัดกันแบบมันมือเลยอย่างที่เห็นเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณ FC ของเรานะที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้ว วันนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้ว เราต้องกลับแล้วเพราะว่าบ้านไกลมาก เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งปูแบ่งปลากันไป กินกันคนละ ตัวสองตัวที่เหลือก็ปล่อย เอาไปไล่แค่คั่ว ดีกว่าเอาพี่หน่อย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
อ่ะทีนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ